สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันสุวภาดวงจันทร์เรียกสั้นๆว่าครูสุก็ได้นะคะ เป็นวิทยากรของศูนย์วิปัสสนามูลนิธิโพธิวัณณา วันนี้คุณครูสุ มีตัวอย่าง ที่จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้เห็นว่าทำไม เราถึงต้องปฏิบัติธรรมด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิหรือกำหนดอิริยาบถย่อย ซึ่งตัวอย่างอันนี้อยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ เราจะสมมุตินะคะว่าแก้วใบนี้ เป็นใจของทุกๆคน ส่วนน้ำใสๆ ที่อยู่ในแก้วใบนี้ เป็นใจของเด็กแรกเกิด นะคะ เพราะเด็กแรกเกิดเนี่ยเขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เปรียบเหมือนน้ำใสๆในแก้วใบนี้ แต่พอเขาโตขึ้น เขาก็รู้เรื่องมากขึ้นนะคะ สิ่งแรกที่เขาจะ พอจะรู้ในตัวของเขาก็คือเสื้อผ้าที่เขาใส่เนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเป็นเสื้อผ้าของเขา เมื่อไหร่ที่เขารู้ว่าเสื้อผ้าที่เขาใส่เป็นเสื้อผ้าของเขา เขาก็จะแสดงความยึดมั่นถือมั่น หรือแสดงความเป็นเจ้าของของสิ่งนั้น เราจะเปรียบความเป็นเจ้าของหรือความยึดมั่นถือมั่น เหมือนกาแฟนะคะ จากที่เขารู้ว่าเขาเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าของเขา เขาก็จะใส่ความยึดมั่นถือมั่นลงไปในใจของเขา เราเปรียบเหมือนเป็นกาแฟ ลงไปนะคะ เขาก็จะรู้ว่าเสื้อผ้าของหนู เขาก็ยึดมั่นถือมั่นลงไปนะคะ ว่าเป็นเสื้อผ้าของเขา เมื่อเขารู้ขึ้นมาอีกว่าของใช้ที่เขาใช้ก็เป็นของเขาอีกเหมือนกัน ผ้าอ้อม ผ้าเช็ดตัว ขวดนมที่เขายังใช้ก็เป็นของเขา เขาก็ใส่กาแฟลงไปในใจของเขา โดยบอกตัวเองว่าของใช้ของหนู พอเขาโตขึ้นอีก คุณพ่อคุณแม่ซื้อของเล่นให้เขา เขาก็รู้อีกว่าของเล่นที่นั้นเป็นของเขา เขาก็ใส่ความยึดมั่นถือมั่นลงไป ก็คือกาแฟนะคะ ของเล่นของหนู เสื้อผ้าเนี่ยชิ้นเดียวไหมคะ ก็ไม่ใช่นะคะ ทุกครั้งที่เขารู้ว่าเป็นเสื้อผ้าของเขา เขาก็จะใส่ความยึดมั่นถือมั่นลงไปในใจของเขานะคะ เสื้อผ้าของหนู ของใช้ก็ไม่ใช่ชิ้นเดียวนะคะ เขาก็จะใส่ลงไปว่าของใช้ของหนู ของเล่นก็ไม่ได้ชิ้นเดียว ทุกครั้งที่เขารู้ว่าเป็นของเขา เขาก็จะใส่ความยึดมั่นถือมั่นลงไปในใจของเขา ของเล่นของหนูนะคะ ทุกครั้งที่เขายึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นของเขา เขาก็จะใส่กาแฟลงไปในใจของเขาทุกครั้งนะคะ พอเขาโตเข้าโรงเรียน คุณพ่อคุณแม่ก็ไปซื้อชุดนักเรียน เขาก็รู้อีกว่าชุดนักเรียนก็เป็นของเขา เขาก็ใส่ความยึดมั่นถือมั่นลงไปนะคะ ชุดนักเรียนของหนู กระเป๋านักเรียน หนังสือเรียน ก็ ของหนูนะคะ ชุดพละ รองเท้าพละ ถุงเท้าพละ ก็ของหนู ทุกครั้งที่เขายึดมั่นถือมั่น เขาก็จะใส่กาแฟหรือความยึดมั่นถือมั่นลงไปในใจของเขาทุกครั้ง พอเขาโตขึ้น รถจักรยานคุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อให้ เขาก็รู้อีกว่า รถจักรยาน ก็ของหนูนะคะ โทรศัพท์มือถือคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ เขาก็รู้อีกว่าโทรศัพท์มือถือของหนู ทุกครั้งที่เขายึดมั่นถือมั่น เขาก็จะใส่กาแฟหรือความยึดมั่นถือมั่นลงไปในใจของเขาทุกครั้งนะคะ คราวนี้เราย่นย่อเวลาเลยนะคะ เด็กคนนั้น เป็นท่านในวันนี้ มีอะไรเป็นของท่านบ้างคะ ถ้าท่านมีเงินเดือน ท่านก็จะบอกตัวเองว่า เงินเดือนของฉัน เมื่อท่านมีเงินเดือน ท่านก็ไปซื้อบ้าน เมื่อท่านได้บ้านมา ท่านก็จะบอกว่า บ้านของฉัน แล้วก็ไปซื้อรถยนต์ ก็จะบอกตัวเองว่า รถยนต์ของฉัน เมื่อท่านซื้อของทุกอย่างที่เป็นของท่าน ท่านก็ยึดมั่นถือมั่น แก้วแหวนเงินทองที่ท่านซื้อเก็บไว้ ท่านก็จะบอกว่า ของฉัน ทุกครั้งที่ท่านยึดมั่นถือมั่น ท่านก็จะใส่กาแฟหรือความยึดมั่นถือมั่นลงไปในใจของท่านทุกครั้ง คราวนี้ เราพูดถึงสิ่งของใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาพูดถึง ตัวบุคคลบ้าง ถ้าท่านมีแฟน ท่านก็จะบอกว่า แฟนของฉัน เมื่อไหร่ที่ท่านยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นแฟนของท่าน ท่านก็จะใส่กาแฟหรือความยึดมั่นลงไปนะคะ แฟนของฉัน และเมื่อท่านแต่งงาน ท่านก็จะบอกว่า ถ้าท่านหญิงก็จะบอกว่า สามีของฉัน ท่านชายก็จะบอกว่า ภรรยาของฉัน แล้วพอมีลูกก็บอกว่า ลูกของฉันคนที่หนึ่ง ลูกของฉันคนที่สอง เลยไปถึงหลานของฉัน น้องของฉัน พ่อของฉัน แม่ของฉัน ทุกครั้งที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรานะคะ ญาติเรา เราก็จะใส่กาแฟลงไปในใจของเราทุกครั้งนะคะ สิ่งของตัวบุคคล นะคะ คราวนี้เราไปที่ความคิดบ้าง มีไหมคะ ความคิดของฉันถูก ความคิดของเธอผิด นะคะ ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นความคิดของเรานะคะ เราก็ใส่กาแฟลงไปในใจของเราแล้วนะคะ ความคิดของฉัน แล้วก็จะบอกตัวเองว่า ร่างกาย ก็ของฉัน ทุกครั้งที่เรายึดมั่นถือมั่น เราก็จะใส่กาแฟลงไปในใจของเราทุกครั้งนะคะ หลายคนถามว่ามีแต่ใส่กาแฟเหรือคะ ไม่มีใส่อย่างอื่นเหรอคะ มีนะคะ เมื่อไหร่ที่เราไม่ยึดมั่นถือมั่น เราก็จะไม่ใส่กาแฟ อย่างเช่น ถ้าเรามีเงิน100 บาท เราแบ่งเงิน100 บาทออกไป20 บาท ไปซื้อของใส่บาตร เงิน20 บาทที่เราไปซื้อของใส่บาตรเพื่อที่จะใส่บาตรในวันพรุ่งนี้ เราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นแล้วใช่ไหมคะ เพราะเราสละไปแล้ว เราก็เปลี่ยนไปใส่น้ำใสแทนนะคะ ไปซื้อของใส่บาตรนะคะ ใส่น้ำใสลงไปนะคะ ซื้อทั้งวันไหมคะ เราก็ไม่ได้ซื้อทั้งวัน ซื้อเสร็จก็มาที่เหลือ ก็เงินของฉันเหมือนเดิมนะคะ หลายคนถามว่าแล้วถ้าไปช่วยงานเพื่อน หรือช่วยงานส่วนรวม เราใส่อะไร เราก็ถ้าเราไปช่วยงานส่วนรวม เราก็ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นว่าทำงานของเราคนเดียว เราไปช่วยงานเพื่อน เราก็ใส่น้ำใสนะคะ ไปช่วยงานเพื่อนนะคะ ช่วยเสร็จก็มาทำงานของฉันเหมือนเดิมนะคะ แล้วถ้าสวดมนต์ไหว้พระล่ะคะ เราว่าควรจะใส่อะไรคะ ก็ต้องเป็นใส่น้ำใสใช่ไหมคะ เพราะว่าการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ย เราระลึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ เราไม่ได้นึกถึงของของเรานะคะ เราก็ใส่น้ำใสลงไปนะคะ พอเราสวดมนต์เสร็จ เราก็กลับมานึกถึงของของฉันเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะสลับกับความยึดมั่นถือมั่นกับความไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่อย่างนี้ในแต่ละวันนะคะ แต่เมื่อเรามาปฏิบัติธรรมนะคะ เราเดินจงกรมใช่ไหมคะ ตอนที่เรากำหนดยืนหนอ ยืนหนอ ยืนหนอ เราก็ไม่ได้นึกถึงของของเรา แสดงว่าตอนนั้นที่เรากำหนด เราก็ใส่น้ำใสใช่ไหมคะ มาดูกันนะคะ ยืนหนอ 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 อยากเดินหนอ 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 ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ เราแวบกลับไปคิดถึงที่บ้าน นึกถึงหน้าคนที่บ้านของเรา ตอนที่เราแวบไปคิดถึงคนที่บ้าน ตอนนั้นเราก็เปลี่ยนแล้วค่ะ จากที่เราใส่น้ำใส เราก็เปลี่ยนเป็นใส่กาแฟ แต่พอเราคิดได้ คิดหนอ เมื่อไหร่ที่เราคิดหนอ เราก็เปลี่ยนเป็นใส่น้ำใสนะคะ คิดหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ยืนหนอ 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 อยากกลับหนอ อยากกลับหนอ อยากกลับบ้านหนอ อยากกลับบ้านหนอ ก็ต้องเป็นใส่กาแฟใช่ไหมคะ แต่พอเราคิดได้ คิดหนอ พอคิดหนอเราก็มาเปลี่ยนเป็นใส่น้ำใส คิดหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ แวบอีกแล้วค่ะ เอ๊ะเรามาเดินทำไมเนี่ยเดินช้าๆแล้วเราจะได้อะไรไม่น่าความคิดของฉันก็เปลี่ยนเป็นใส่กาแฟแต่พอคิดได้คิดหนอพอคิดหนอเราก็เปลี่ยนเป็นใส่น้ำใสแทนคิดหนอ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอยืนหนอยืนหนออยากนั่งหนออยากนั่งหนอนั่งหนอนั่งหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอ พองหนอยุบหนอ แวบกลับไปคิดอีกแล้วค่ะเอ๊ะฉันจะทำยังไงนะฉันถึงจะได้เงินเยอะๆไปคิดถึงอนาคตของฉันซะแล้ว ใส่อะไรคะก็ใส่กาแฟแต่พอคิดได้คิดหนอพอคิดหนอเปลี่ยนไปใส่น้ำใสนะคะคิด คิดหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอยินหนอยินหนออยากพักหนออยากพักหนอเห็นหนอก็พริบหนอเห็นหนอก็พริบหนอเหลียวหนอเหลียวหนอเหลียวหนอเห็นหนอก็พริบหนอเห็นหนอก็พริบหนอ ก้มหนอก้มหนอก้มหนอเงยหนอเงยหนอเงยหนอทุกครั้งที่เรากำหนด เราใส่น้ำใสนะคะแต่ทุกครั้งที่เราแวบออกไปคิดถึงอดีตคิดถึงอนาคตเราก็เป็นใส่กาแฟนะคะฉะนั้นการที่มาปฏิบัติธรรมนะคะมันทำให้เราละคายการยึดมั่นถือมั่นนั่นเองนะคะ สิ่งที่เรายึดมาทั้งชีวิตนะคะ เขาไปกับเราไหมคะ แน่นอนค่ะเขาไม่ไปกับเรานะคะอะไรที่ไปกับเรา นะคะก็ต้องเป็นบุญหรือบาปหรือความยึดมั่นถือมั่นหรือความปล่อยวางหรือการละคายการยึดมั่นถือมั่นการที่เรามาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เราละคายการยึดมั่นถือมั่นนะคะ สิ่งที่เรายึดมาทั้งชีวิตนะคะเขาก็ไม่ไปกับเราแน่นอนนะคะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมปฏิบัติเพื่อให้เราละคายการยึดมั่นถือมั่นนั่นเองสิ่งทุกอย่างที่เราทำ ในชีวิตประจำวันนะคะเราทำเหมือนเดิมนะคะแต่ใจเราไม่ได้ยึดว่าต้องเป็นดั่งใจเราคิดนะคะเราจะให้อภัยกับคนที่ทำให้เราไม่ได้ดั่งใจได้ง่ายเพราะเราไม่ยึดมั่นถือมั่นนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะลองมาปฏิบัติดู ที่ศูนย์วิปัสสนามูลนิธิโพธิวัณณานะคะ มาดูซิว่าการที่เราจะปฏิบัติแล้วทำให้เราปล่อยวางได้ มันได้จากตัวท่านจริงๆนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างอยากจะให้ทุกคนได้เห็นประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมนั่นเองนะคะก็ หวังว่าทุกคนคงจะ เข้าใจแล้วก็คิดว่าการปฏิบัติธรรม กับ ที่ศูนย์มูลนิธิโพธิวัณณาของเราเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งที่ให้กับทุกท่านได้มาพิสูจน์ดูนะคะก็ขอสวัสดีค่ะ